เดี๋ยวมาดู การ test load นะครับผมตัวนี้ผมจะใส่อยู่ที่ประมาณ5กิโลเนาะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง โหลดในตัวลำ5กิโลนะครับตอนนี้5กิโลกว่าๆนู่นแหละมาดูกันนักบินร้อยเอ็ดเรา
ควบสมบอมา
โอเค ไปเลย แท็กซี่ก่อน
สวยงามมันลงไม่เร็วเหมือนตอนแรก
น่าจะวิ่งไกลอยู่นะ
ไป ตัด
โอ้โห
โอ้ปีกแอนเลยไหมนิดนึง โอ้ไม่มีพลาสติกครับเนี่ย
เบาๆนะ อันนี้น้ำหนักประมาณ 5.5 กิโลนะโหลด ยังไม่รวมบินนะรวมบินก็น่าจะประมาณ10กิโล
พยายามเลี้ยวตีวงกว้างแล้ว พอพี่รู้สึกว่า
ลำปีก2.40 เมตรนะครับลำนี้
ว่าตก
ใช่พี่รู้สึกว่ามันหนักแล้วปีกมันมีอาการแอนนิดนึง
มีอาการเลยเมื่อกี้
ตีกว้างกว้าง
วันนี้ใช้เครื่องเยอะขึ้นเลยแน่ๆ
ต้องกลัวปีกมันพับไง ผมว่าผ่านการตีนะ
ใช่ครับ
มันสุดยอดมันนิ่งมากแต่ ดีนะ ปีกมันเป็นโฟมเต็มไง เจอน่าจะบินเวลาน้อยกว่า เห็นไหม โอเคตีโค้ง landing เลย landing เลยโอเคโค้งสวยสวย
ได้แล้วแหละ
นะปีกเห็นไหมปีกมีอาการนะปีกมันแข็งแต่มันถือว่านิ่งมากเพราะปีกแข็ง
อันนี้ผมก็มองไม่เห็นครับดูเงาอย่างเดียว
เดี๋ยวมา landing นะครับผมมันมืดค่ำแล้วเนาะ ก็โอเคแล้ว
อ๋อโหวตชัดมากครับ
ยอดยอดยอด
โอเคผ่านเนาะลำนี้
เอาเบาลงมา
เดี๋ยวมาเบาๆ
สักรอบไหม โอเคไม่ละโอเคได้ละ สวย
มาเลยเบาๆ
เร็วจังอะ
ไปอีกไปอีก
ไหลไป
ครับโอเค
ไหลไป
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นอนหลับครับนอนหลับวันนี้นอนหลับ
เลี้ยวกลับมาได้ไหมเนี่ย
สวยงาม ได้มาได้มาได้มาได้
ได้อยู่นะ
ล้อใหญ่อยู่
อะไรก็ได้อย่าตกหลุมว่ะ
เอาเลยเอาเลี้ยวกลับมาเลี้ยวดีกว่าไป
โอเคไม่มาแล้ว ไม่มาแล้ว
เลี้ยวได้ไหม
ไม่มาแล้ว
เดี๋ยวไปหักไป
มันเป็นหญ้าเหมือนเดี๋ยวไปดูกัน
สวย ย่า โอเคสวยงาม
มันไอเป็นตรงหญ้าเนาะ ก็เลยวิ่งมาไม่ได้วิ่งยาวหน่อย มันค่ำด้วยแหละวันนี้แต่ว่าโอเคนะนักบินถือว่าโอเคเลยผ่านเลย ใช้ได้ใช้ได้ดีมากน้อง
เดี๋ยว mark จุดโหลดให้ก็ได้ แล้วก็ให้เหล็กเข้าไปด้วยเอาไปทางนี้แหละ ให้เหล็กเข้าไปเลย
โอ้ยเหล็กไม่ได้เหล็กของพ่อเอาละ เหล็กเป็นไอ้ที่ดับเหล็ก
อ๋อ
เนี่ยมาดูพื้นมันเป็นหญ้าเนาะเวลาฉุกเฉินเนาะเครื่องบินเขาก็จะลงนี่แหละ
แต่ถ้า
เมื่อกี้มันวิ่งไกลหน่อย เพราะว่าน้ำหนักมันตอนนี้มันโหลดอยู่ที่5 โลเนาะมันก็เลยต้องวิ่งไกลหน่อย
รวมน้ำหนักลำเท่าไหร่ครับ น้ำหนักพร้อมบิน
ถ้ารวมน้ำหนักลำก็ประมาณ10 กิโลเลยนะ10 กว่าๆด้วยซ้ำนะตัวนี้
พร้อมบินก็เกือบ10 โลครึ่ง
ใช่ใช่ ยกยากเนี่ยครับ อีก2 เมตรเนาะ อยู่ว่าโอเคไหม
ได้ครับได้ดี
แท็กซี่เลยนะ เดี๋ยวเรามาแท็กซี่เล่นนะ เป็นมอเตอร์เนาะ ไปเลย ถ้าเป็นปีกล่างจริงๆผมว่า
ผมว่าน่าจะต้องวิ่งยาวกว่านี้เพราะมันเร็ว
เราจะขึ้นอยู่นะ
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ขึ้น แข่งชาวบ้านเขาก็มีแต่ไซส์นี่ทั้งนั้นผมเอา
ประมาณนี้เลย
ใช่ครับแต่ผมเอาไซส์เมตร30ไปสู้เขา
โอ้ยได้เหรอวะ
โอ้ยบินไวกับชาวบ้านเลย <laughs> เอ้ยแต่มันก็คือไซส์เครื่องบินปกติอะพี่
เดี๋ยวจอดนี่แหละ
แต่ว่าแบกน้ำหนักน้ำ
นี่เนาะเดี๋ยวมาอธิบายก่อน ลำนี้เป็นของลูกค้าเนาะเป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำ ก็ เดี๋ยวมาดูสเปคชุดไฟก่อนสเปคชุดไฟก็จะเป็นแบต6เซลล์นะครับผมแล้วก็ speed 120 แอมป์มอเตอร์5065นะครับใบพัดขนาด17 นิ้วแล้วก็ servo 4 ตัวเนาะเป็นเฟืองโลหะทั้งหมด ขนาดตัวลำก็2เมตร40นะครับผม ความยาวของปีก2เมตร40ตัวลำยาวประมาณ1.90 เมตร เนาะ ก็ first flight เรียบร้อยนะครับ โหลด ตอนนี้อยู่ที่ 5.5 กิโลบินได้สบายเนาะ เดี๋ยวถามนักบินดูก่อนเนาะ เป็นไงครับ โหลด 5.5 กิโล
ก็ ตอนแรกเหมือนจะไม่มีแรงครับแต่ก็มีแรงได้อยู่ครับเหลือๆเลย
อันนี้แบก 5.5 กิโลนะถ้าพร้อมบินก็ประมาณรวมทั้งหมดเลยประมาณ10 กิโลลำนี้ นี่เนาะเป็นของลูกค้าเดี๋ยวลูกค้ามารับเอง จัดส่งไม่ได้มันลำใหญ่เนาะ <laughs> โอเคครับ